เอาละครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับสวัสดีครับผมป้อมนะครับผมนาย Ananmoney นะครับผมขอให้ทุกคนมีเงินนับอนันต์นะครับผม วันนี้จะพูดถึงเรื่องปี 2022 นะหลายคนโดน เหรียญบางเหรียญนะครับผมหลอกไปนะครับเช่นผมนะครับผม <laughs> คือบางครั้งเนี่ยผม ต่อให้มีสตินะผมก็ยังมีความโลภอยู่นะครับผมขออนุญาตนะครับ ครับสวัสดีครับ โอเคครับโอเคครับ ต่อให้ผมมีสตินะครับผมก็ยังมีความโลภอยู่นะครับผมซึ่งความโลภนั้นเนี่ยบางทีมันบังตาผมนะครับผมอันนี้เป็นความเป็นจริงอย่างหนึ่งนะที่ผมพูดให้ฟังนะครับผมชัดเจนเสมอนะครับผม วิธีการนะครับผมเอาตัวเช็คให้คุณนะง่ายๆครับ BSC เช็คนะครับสามารถเช็คได้เหมือนกันนะครับผมที่ผมใช้บ่อยคือ Sniffer นะครับผม Token Sniffer ก็มีความดีความชอบของมันเยอะเหมือนกันนะครับผม แต่วิธีการนี้ก็เป็นวิธีการที่ค่อนข้างรวดเร็วดีนะครับมันสามารถดูได้ว่าอย่างเช่นคำเตือนที่ออกมาอย่างนี้นะครับผม อันตรายโทเค็นนี้มี bug มี hack และ scam นะผมก็ไม่ควรจะซื้อมันนะครับผม สำหรับไอที่ปลอดภัยก็มีนะครับเช่นเมื่อมีปลอดภัยมันจะแอปพูฟให้เราเห็นเลยนะครับว่าเฮ้ยตัวนี้ปลอดภัย Tiger Man ตัวเนี้ย low risk ต่ำนะครับผมแล้วก็หลายๆอย่างดูมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับผมแต่ ถึงแม้เขาจะยืนยันนะก็ไม่ใช่สิ่งที่รับรอง 100% นะอันนี้พูดให้ฟังนะครับผม วิธีการในการดูเนี่ยมีวิธีการหลากหลายนะครับวิธีการหนึ่งที่น่าจะทำให้ทุกคน ทำได้ไม่มากก็น้อยนะฮะอันนี้สำคัญนะไปที่ BSC Scan นะครับผมตัว Scan เดี๋ยวนะขออภัยBSC Scan หรือ Binance Smart Chain Explorer นะครับผม เราเข้าไปดูนะสมมุติว่าเราใช้ตัวนี้เข้าไปดูนะครับผมมันเป็น Chain BSC นะครับ เรากดเข้าไปดูนะวิธีการง่ายๆครับทำตามได้ทุกคนนะครับไปดูตรงคอมเมนต์ก่อนนะครับผมอย่างแรกดูตรงคอมเมนต์ก่อนเลยคอมเมนต์มีอะไรแปลกๆไหมคอมเมนต์มีอะไรที่เราดูรู้สึกไม่น่าเชื่อถือไหมนะครับผมอย่าพยายามไปดูโฆษณานะพยายามดูในตัวที่เขาพูดนะถ้าไม่มีอะไรที่ดูสุ่มเสี่ยงอะไรเพิ่งเราผ่านไปนะครับผมตรงนี้ไม่เป็นไรครับ อันนึงที่สำคัญสำหรับตัวนี้นะครับผมคือเราสามารถดูในหลายๆส่วนได้อย่างเช่น contract นะครับผมที่เราสามารถดูได้แต่แน่นอนที่สุดว่าผมเชื่อว่าไม่มีใครมาดูโค้ดหรอกครับผมเพราะว่าการดูโค้ดมันต้องมีความสามารถด้าน dev มากไม่มากก็น้อยนะครับผมซึ่งตอนนี้กำลังเรียนรู้อยู่นะครับในอนาคตอาจจะพูดถึงเรื่องโค้ดได้มากยิ่งขึ้นนะช่องเรานั้นครบองค์ประกอบครับผม เราไปดูใน list contract ได้ครับ อย่างแรกเลยนะเราดูไปแต่ละอันนะครับไล่ดูได้นะครับผมอย่างแรกก็คือ burn นะครับผมเหรียญนี้ ทำอะไรบ้างนะครับอันนี้ burn address นะที่เกิดขึ้นนะ allowance นะครับผมที่เกิดขึ้นว่ามีอะไรบ้าง address มีอะไรเปลี่ยนแปลง address เจ้าของนะครับผมซึ่ง ดูตอนนี้รู้สึกว่ามันจะไม่มีอะไรบอกให้เรารู้นะครับผม decimal นะครับผมที่มีกี่อันนะครับ lock ตัว lock นะครับผม true นะครับผมก็ว่าไปตัว name capital นะครับผม address ที่เกิดขึ้น owner นะเจ้าของนะครับผม แล้วก็ MVC symbol นะครับผม คือพวกนี้เนี่ยมันสามารถทำให้เรารู้ได้หลากหลายมากขึ้นนะครับแต่มันแน่นอนที่สุดมันไม่ได้บอกเราทั้งหมดนะแล้วก็บางตัวเนี่ยมันไม่ได้ทำให้เรา รับรู้มากขนาดนั้นนะครับสำหรับใครบางคนที่เข้ามาดูนะครับผม อันนี้คือแบบให้ดูคร่าวๆก่อนนะเพราะว่ามันมีรายละเอียดเจาะลึกอีกบางส่วนนะครับผมแล้วก็ดู transaction ได้นะครับ บางครั้ง transaction เนี่ยก็บอกเราได้นะว่าไอ้ตัวนี้มันเป็นตัวเพิ่งเริ่มต้นนะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าในอนาคตนะครับผม ถามว่าเราสามารถไปดูตัวอื่นที่มีความแตกต่างกันได้ไหมเราดูได้นะครับผมเรากด copy ไปลงไปดูได้เลยครับใส่เข้าไปนะ สิ่งสำคัญที่ผมอยากจะให้ดูใน contract เพราะอะไรครับ contract นี้มันมีโค้ดที่บอกถึงรายละเอียดของตัวโปรเจกต์นะครับผมถ้าคนมีความสามารถเขาจะไม่ใช่ไม่อย่าใช้คำว่ามีความสามารถต้องใช้คำว่า เข้าใจและมีความรู้ด้านนี้จะเข้าใจมากขึ้นนะครับผม สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นคือ unit tax fee นะครับที่เกิดขึ้นนะว่าเสียเท่าไหร่นะครับผมตัว spender นะครับผมที่เกิดขึ้นและตัวบางทีมันไม่ใส่อะไรออกมาเนี่ยเราก็มองยากนะครับผมใน address บาง address เนี่ยที่มีการเปลี่ยนแปลง unit ที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับผมที่โทเค็นที่มีการซื้อขายนะเราสามารถดูได้นะครับผมว่ามีอะไรที่มันดูมีการเปลี่ยนแปลงแบบผิดนัยสำคัญหรือเปล่านะครับผม โดยเรารวมๆแล้วประมาณนี้นะครับผมซึ่งรายละเอียดตรงนี้เนี่ยผมจะมาอธิบายอีกครั้งในรายละเอียดปลีกย่อยนะครับผมที่คุณสามารถเข้ามาดูเพิ่มเติมได้นะครับผมซึ่งจะทำให้คุณนั้นเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะ คุณใช้โปรแกรม Token Sniffer นะครับผมดู wallet ที่คุณ กังวลนะครับผม ถึงแม้มันจะมีแอปพูฟให้คุณก็ตามแต่คุณก็ต้องระมัดระวังตัวเองมากยิ่งขึ้นนะครับผมแต่ถ้ามันขึ้นวอน ขึ้นเตือนนะครับผมนั่นคือไม่ค่อยปลอดภัยแล้วนะครับผมยังไงก็ต้องระวังด้วยนะครับผม สามารถ report ได้นะครับบางอันเนี่ยที่แบบความเสี่ยงสูงๆนะครับผมเราสามารถดูได้นะสามารถไล่ดูได้นะครับเป็นส่วนไหนที่มีความเสี่ยงที่รู้สึกว่ามีอันตรายนะครับผมมี bug มี hack มี scam นะเราก็สามารถมาดูสกอร์ได้นะครับผม มันดีกว่าที่คุณจะไม่รู้อะไรเลยนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคุณสามารถเข้าไปดูตรวจสอบได้นะครับผมแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของ โครงการที่ปลอดภัยนะครับผมในอนาคตได้เสมอนะครับผม ทำไมผมถึงส่งข้อความแนวนี้ออกมาช้านะครับส่วนหนึ่งก็คือว่าผมลืมครับผม อย่างที่สองก็คือเวลาผมทำหลายๆอย่างคือมันก็ลืมจริงนะเอาจริงนะครับผม ก็ประมาณนี้คร่าวๆนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับผมป้อมนะครับผมถามไอ้ตัวนี้ผมไม่ได้โชว์ให้ดูนะวิธีการดูก็ใส่เข้าไปเช็คนะครับปกติครับ ก็รอโหลดแป๊บนึงนะครับผมยังไงก็จะใช้เวลาโหลดหน่อยนะฮะ ตัวสแกนก็ใช้เวลานะครับผมซึ่ง มันก็ ถามว่าปลอดภัยไหมผมมองว่ามันไม่ได้ปลอดภัยขนาดนั้นนะ คุณต้องเข้าใจก่อนนะครับผมว่าบางทีเนี่ยตัวโปรแกรมพวกนี้มันไม่ได้ปลอดภัยถึงขนาดที่ว่าคุณสามารถที่จะใช้ประโยชน์จากมันได้นะครับ แบบ 100% นะ เดี๋ยวช้าไป ช้าว่ะ โปรแกรมนี้ก็โฆษณาของชาวบ้านอยู่เหมือนกันนะครับผม Please refresh browser มาแล้ว มันจะมีคำเตือนให้เรานะครับผมซึ่งเราสามารถดูได้นะคำเตือน warning นะครับผมอันตรายขนาดไหนนะครับตัว buy text นะครับ sell text นะที่เกิดขึ้นนะครับผมแล้วก็มี wallet ไหนนะครับที่เป็นเจ้าของนะครับผมแล้วก็ wallet ไหนที่เป็น contract นะครับผม45 holder คือตัวนี้มันสามารถทำให้เราดูได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับผมซึ่ง เอาจริงผมก็ลืมไปบ้างนะบางตัวนะครับผมเดี๋ยวผมจะใช้ตัวนี้ในการ จัดการงานมากยิ่งขึ้นนะครับและทำให้คุณรู้สึกถึงความเสี่ยงของตัวเหรียญมากยิ่งขึ้นในอนาคตนะครับผม ยังไงก็กดฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ